เตะหมา เฮ้ยเตะ
หวานมันก็จะขโมยกินองุ่นพี่สิงห์ดูดิ หวานก็จะขโมยองุ่นกินดูดิ นี่ก็จะเตะหมา
นู่นนู่นลีออนอยู่นู่นลีออนอยู่นู่น
ลีออนอยู่นี่ลีออนอยู่นี่
เอาตีนล้วง
โอ้ยตีนแหย่เข้าไปเอ้ยอุ้ยอุ้ยองุ่นหล่นแล้วลูก องุ่นหล่นแล้ว องุ่นหล่นแล้ว ให้หมากินเลยให้หมากิน
หายไปไหนแล้วอ่ะ
องุ่นหล่นเข้าไปใต้นั่นแล้ว หวาน หวานมา
ครึ่งเลย
เอาให้หมาเอาให้พี่ลีออนกินเอาให้พี่ลีออนกิน เอาให้พี่ลีออนกิน เอาให้พี่ลีออนกินไม่ได้ให้เตะหมา เอาให้ลีออนกิน แล้วเราเอาให้เจ๊หวานกินเร็ว เดี๋ยวพี่สิงห์แม่ขอหน่อยมันหล่นแล้วอันนั้นกินไม่ได้แล้วลูกแบะแบะแอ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 ะ วิ่งหนีด้วยนะวิ่งหนีแม่เอามานี่เราแม่ขอหน่อยครับ เออเออเออเดี๋ยวแม่ขอหน่อยแม่ขอ เออ หวานมา ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เออ ผมชอบกินจริงๆนะโอ้โหวิ่งตัวเป็น วิ่งเฮ้ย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 พี่หวานไปแล้วพี่หวานไปแล้ว เจ้าหวานไปแล้วเจ้าหวานนี่ นี่ก็จะไปแย่งคืนมาดูโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เจ้าหวานอยู่นู่นเจ้าหวานอยู่นู่น เจ้าหวานอยู่นู่นเจ้าหวานอยู่นู่น
แต่เอาคนมาพ่อถ่าย
เจ้าหวานอยู่นู่นไปเร็วเร็วเจ้าหวานแล้วเจ้าหวานแล้วเจ้าหวานก็วิ่งหนีด้วย ดูดูดูดิดูดิ ถ้าเอ๋ดิเจ้าหวานอยู่ไหนเดี๋ยวแม่เสียวมุมนี้ ไปไหนละเจ้าหวานไปไหนแล้วดูดิ ไหนอยู่ไหนละอยู่ไหนละหาเป็นป่ะ เออยิ้มให้พี่มุกยิ้มให้พี่มุก
อืมอืมอืม
เจ้าหวานอยู่นี่นี่เอง
เออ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 